นี่ปลานิลปลานิล
อธิบายอาหาร
การกินนี้เราต้องเล่นท้องมันเล่นท้องเล่นท้อง
เออเล่นท้องมันก่อน
เล่นท้อง จุดอร่อยมันอยู่ตรงนี้
เออ
นี่
เออ
ง่ายๆกินไม่ยาก
อือหือ
พ่อหนูปวดฉี่อ่ะ
เค็มปะทำให้เค็ม
ไปฉี่เลยลูก
มีเกลือมีเกลือเพราะเราเผาเกลือไว้
อืมนี่เกลือจิ้มเกลือนิดหน่อย มัน
ใช่นี่
เออ
ยังใครจะมายังทันนะผมจะบอกนะ
<laughs>
ลาบ มันคือไอ้นี่
หนูพี่มีหนูเนี่ย
ลาบป่าฉลาดน้อย
เออปลาตองปลาตอง
อ๋อไอ้
อีสานก็เรียกปลาตอง
ทางโน้นก็ปลาตอง
อืม
ปลาตองปลาตอง
ถ้าเล่นที่สนามเขาเรียกเปตอง
ไป
<laughs> แต่ถ้าลาบได้นี่ปลาตอง
ไอ้ปลาตองที่ตำรวจเขาใช้พกกันเหรอ
เออเออมาแมนอันนั้นเนี้ยตีคน <laughs>
กันปลาตอง
ลาบป่าฉลาดน้อยไปหากินที่ไหนไม่ได้ลองดูแล้ว
อืม เออ เมนูในเตายังมีอีกไหม
น่า
แนะนำแนะนำเมนูในเตาหน่อย
อ้าวนู่นนู่นนู่น มก
ปลาทุกอย่าง
อืม
อันนี้ คือมันนะ
เออ
มก
อุ
อะไรวะมกข้ามกใบข้าว
หมกคา หมกใบคา
ปลาติวอ้าว
ปลาซิวอ้าวหมกใบคา
มกใบข้าวไปหากินที่ไหนไม่มีอีกแหละ
อืม เออ <laughs> ข้างบนคือ
นนโอ้โหปลาดุกปลาดุก
อืม
ปลาดุกนี้ที่ไหนก็มีแต่ว่า
ปลาดุกฝาย
มัน จะอร่อยเท่านี้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
<laughs> ปลาดุกหัวทิ่มเนี่ยนะ <laughs> ปลาดุก
ที่ไหนก็มี
ปลาดุกกายกรรมเปียงยางเออ